안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ ห้า อันดับอัลบั้มนะครับยอดขายอัลบั้มของ Girl Group ในวันแรกนั่นเองบน Hanteo นะครับมาดูกันดีกว่าว่ามีวงไหนทำสถิติ ห้า อันดับแรกกันไปได้บ้าง ครั้งนี้เนี่ยทุบในทุบอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เริ่มกันเลยกับอันดับแรกคืออันดับที่ ห้า ได้แก่ ไอฟ นั่นเองนะครับกับอัลบั้ม F ไอฟ นั่นเองนะครับ มียอดขายวันแรกทั้งหมดนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ หกแสน กับอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า อัลบั้มนั่นเองอยู่ในอันดับที่ ห้า กันเลยนะครับ ตัวตึงจาก Gen สี่ อีกหนึ่งวงที่กระแสมาแรงสุดๆ ในตอนนี้เนี่ยเพลงก็แบบว่า Perfect All Q ไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่นะครับกับ I Am นั่นเอง มากันต่อในอันดับที่ สี่ นะครับก็คือ aespa กับ Girls นั่นเอง อัลบั้มก่อนหน้าการ comeback ครั้งใหม่นี้นะครับทำยอดขายวันแรกไปได้อยู่ที่ แปดแสนหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด อัลบั้ม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ aespa กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการทุบที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่า aespa นั้นเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ อีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มใหม่ล่าสุด และก็ต่อไปเลยนะครับ วง Gen สาม เพียงแค่วงเดียวเท่านั้นที่ยอดขายเนี่ยปังทะลุจักรวาลนั่นก็คือ Blackpink นั่นเองนะครับกับอัลบั้มเต็มชุดที่สอง Born Pink ยอดขายในวันแรกนั้น สามารถทำไปได้สูงถึง หนึ่ง ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก อัลบั้ม เป็นรุ่นพี่จาก Gen สาม นะครับที่ยืนอยู่ท่ามกลางวงรุ่นน้องจาก Gen สี่ ใน top ห้า นี้ พี่จะอยู่พี่จะไม่ไปไหนไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย Blackpink นั้นเนี่ยก็ยังคงยืนหนึ่งเป็นตัวตึงอีกหนึ่งวงของ Gen สาม เลยนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ต่างๆไว้ได้อย่างมากมาย ครั้งนี้คว้า top สาม กันมาเลย อันดับต่อไปก็คือ LE SSERAFIM นั่นเองนะครับในอันดับที่ สอง กับอัลบั้ม Unforgiven นั่นเอง อัลบั้มใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะ comeback ไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทำยอดขายในวันแรกนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน กับอีก สามสิบสี่ อัลบั้มนะครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง กันเลยทีเดียว ตอนแรกเนี่ยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ด้วยนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมีวง girl group อีกหนึ่งวงที่ปล่อยออกมาเพิ่งจะ comeback ได้นะครับแล้วก็สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาแทนนั่นเอง แต่ต้องบอกเลยว่า LE SSERAFIM นั้นนะครับกับการ comeback ครั้งนี้คือก้าวกระโดดจากก่อนหน้านั้นมามากๆด้อมเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นมากๆ แฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ และสาวๆ LE SSERAFIM กับการ comeback ครั้งนี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลย อัลบั้มต่อไปนะครับที่ทำยอดขายวันแรกได้สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปในตอนนี้บน Hanteo นั่นก็คือ aespa กับ My World นั่นเองนะครับมินิอัลบั้มใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะ comeback ออกมาสร้างยอดขายไปนะครับในตอนแรกที่มีสถิติเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อัลบั้มนะครับแล้วก็ยังคง still counting นับกันต่อไปเพราะว่าในตอนนั้นยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดี แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยอดนะครับเลย หนึ่งจุดสาม ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเกินต้านมากๆเลยนะครับเดบิวต์มาเนี่ยก็ได้รับกระแสที่ดี พอ comeback ครั้งล่าสุดนี้ ขยับยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกวันแรกก็ทะลุ หนึ่งจุดสาม ล้านกันไปเรียบร้อย aespa เนี่ยเติบโตดีมากๆ แล้วก็เติบโตได้เร็วสุดๆ เหล่าไม้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกับอันดับหนึ่งนี้ของ aespa กันด้วยนะครับ และมารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ยอดสรุปขายวันแรกนั้นจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังคงไม่ใช่ยอดแน่นอน เพราะว่าตอนที่เราอัดคลิปวิดีโออยู่นี้เนี่ยยังไม่ใช่เวลาที่แบบว่าครบจบ หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยอดขายวันแรกแบบฉบับสมบูรณ์เรานำมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งยังไงตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง ห้า อันดับ ห้า อัลบั้ม สี่ วงนี้กันนะครับ aespa อันดับที่ หนึ่ง My World อันดับที่ สอง LE SSERAFIM Unforgiven อันดับที่ สาม Blackpink Born Pink อันดับที่ สี่ aespa Girls และอันดับที่ ห้า IVE I Have Eyes นั่นเองนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ